บอกให้เรียกแม่ไงคะแม่ มูสันหน้าด้วย แม่ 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 แม่ก่อน แม่ แม่ แม่ก่อน แม่ แม่ นึกนานจัง แม่ แม่ มันละ กบเกลื่อน แม่ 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 แม่โอ้เอา ป้าอะไรล่ะบอกให้เรียกแม่ แม่ แม่เฮ้ย เรียกก่อนเรียกก่อน แม่ แม่ อ่ะ